มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นรินทร์ยอมพูดแล้วนะคะ หลังโดนเค้นจนทนไม่ไหว ขอโทษที่ผมไม่ได้พูดความจริง เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 63 ทีมข่าวลงพื้นที่หมู่บ้านมะนาว ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร แต่ภรรยาของนายนรินทร์ปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์ อ้างว่าป่วย จากนั้นได้ทานยาและให้ผู้สื่อข่าวดูก่อนนอนหลับไปเลยค่ะ นายนรินทร์เชื้อคมตา ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีอนาจารหลานสาวนะคะ เปิดเผยว่าวันที่ 10 พฤษภาคม 63 ตนไปกับนายแอมจริง ซึ่งไปที่สวนมันสำปะหลังของนายแอม โดยไปหาของป่าจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนก็กลับบ้าน วันดังกล่าวใส่กางเกงขาสั้นเสื้อโปโลสีดำ จากนั้นวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ตนเองก็อยู่บ้านตลอดและช่วงบ่ายๆก็ออกไปที่สวนกล้วย แถวแถวบ้าน ซึ่งอยู่ฝั่งวัดกกกอกไม่ไกลจากบ้าน จากนั้นก็กลับมาที่บ้านนอนอยู่ทั้งวัน วันนั้นตนใส่กางเกงลายทหารที่ใส่วันนี้ไม่สวมเสื้อ ส่วนเรื่องหลานสาวขอยืนยันว่าไม่ได้ทำไม่ได้ก่อเหตุ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับพี่ชาย ตนไม่ได้รู้สึกโกรธ และยังไม่อยากจะคุย วันเกิดเหตุตนก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ส่วนรถจักรยาน ตนไม่เคยปั่นไปในหมู่บ้าน หากปั่นก็อยู่แค่ฝั่งบ้านของตน ยอมรับส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่บ้าน ตนจะออกไปสวนหลังบ้าน ส่วนชุดกางเกงดำ เสื้อแขนยาวสีดำตนไม่มี ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 นางขวัญใจ ได้ออกไปตามหาน้องชมพู่ตั้งแต่เวลา 10:30 น.ยืนยันวันดังกล่าวไม่ได้เห็นนายนรินทร์เลย แต่มาเห็นนายนรินทร์อีกครั้งในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาเห็นเพียงช่วงสั้นๆ โดยตนเดินไปตามถนนเพื่อหาน้องชมพู่และพบว่านายนรินทร์นั้น ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงสวนมา มุ่งหน้าเข้าบ้านละแวกหน้าโรงเรียนบ้านกกอก แต่ไม่ทราบว่านายนรินทร์ขี่มาจากไหนคาดว่าคงจะกลับเข้าบ้าน ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวขวัญใจเชื้อตาพะ ผู้ที่พบเห็นนายนรินทร์ในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 นางสาวขวัญใจได้ให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 13 นาฬิการะหว่างที่ตนเองกำลังเดินเท้าออกตามหาน้องชมพู่ กับชาวบ้านอีกประมาณ 6 คน ก่อนจะถึงหน้าโรงเรียนกกอกนั้น ตนก็เห็นนายนรินทร์ขับรถจักรยานยนต์ผ่านตนเองไปและมุ่งหน้าเข้าบ้านของเขา ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านกกอกประมาณ 500 เมตร ตอนที่ตนเจอนายนรินทร์นั้นตนก็จำไม่ได้ว่านายนรินทร์แต่งกายอย่างไร เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายวันแล้ว นางสาวขวัญใจเล่าต่อว่าตนเห็นนายนรินทร์ขี่รถเข้าบ้านของเขา และยืนยันว่านายนรินทร์ไม่ได้ขับเข้าไปในโรงเรียนแล้วออกหลังป่าแต่อย่างใด และตนก็อยากให้ข่าวไม่ออกเกินความเป็นจริงด้วยทั้งนี้นะคะนายนรินทร์เชื้อคมตา ได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่าวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ที่มีคนเห็นตนช่วงนั้นประมาณ 12 นาฬิกาตนออกไปฝั่งนาหลวง ซึ่งอยู่ด้านของภูผาพาง เอาลูกอ๊อดไปเสียบลอดที่รูปลาไหลนะคะ โดยเดินทางไปคนเดียว ในนั้นได้ปลาไหลมา2ตัวค่ะ ตนก็กลับเข้าบ้านมาทำกับข้าวจนกระทั่งช่วงเย็นๆก็ออกไปหาผักหวาน ฝั่งภูผาพาง ซึ่งวันนั้นตนใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้น ต่อมาทีมข่าวได้ทดสอบ ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจำลองเหตุการณ์ในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ที่นางสาวขวัญใจเจอนายนรินทร์บริเวณถนนก่อนถึงหน้าโรงเรียนบ้านกกอกนะคะ ทีมข่าวทดสอบขี่รถจักรยานยนต์จากจุดที่นางสาวขวัญใจเจอกับนายนรินทร์โดยขับผ่านโรงเรียนประมาณ 300 เมตร และเลี้ยวเข้าซอยบ้านนายนรินทร์นั้น จากนั้นก็ขับต่อไปอีก 200 เมตร ก็พบกับบ้านของนายนรินทร์โดยเส้นทางนี้จะผ่านบ้าน2หลัง ซึ่งเส้นทางนี้ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ